สวัสดีค่ะเพื่อนๆวัย สี่สิบ บวกที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะเก็บไว้ในใจ ไม่กล้าพูดออกมาดังๆ นั่นคือ ความกลัวการอยู่คนเดียวในวัยชรา จริงอยู่ที่วัย สี่สิบ เป็นวัยที่ชีวิตเรายังไม่เข้าสู่ช่วงชราภาพเต็มตัว แต่เป็นวัยที่เริ่มมองเห็นอนาคตข้างหน้า ชัดเจนขึ้น เราเริ่มเห็นคุณพ่อคุณแม่แก่ลง เริ่มเห็นลูกๆที่กำลังโบยบินออกไปสร้างครอบครัวของตัวเอง และคุณผู้หญิงหลายคนอาจเริ่มรู้สึกถึงความกังวลลึกๆว่า ถ้าวันหนึ่งฉันต้องอยู่คนเดียวล่ะ จะทำยังไง ความกลัวนี้เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องรู้สึกผิด แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราเริ่มเตรียมใจ และเตรียมเครื่องมือที่จะเปลี่ยนความกลัว และความเหงานั้น ให้กลายเป็นความสงบและความอิสระที่แท้จริง
เครื่องมือที่ว่านี้ไม่ใช่เงินทองทั้งหมด ไม่ใช่แค่การมีเพื่อนเยอะๆเท่านั้น แต่คือธรรมะที่เราคุ้นเคยกันดี แต่วันนี้เราจะไม่พูดแบบธรรมะจ๋าๆนะคะ เราจะมาถอดรหัสหลักธรรม ให้เป็นคู่มือใช้ชีวิตคนเดียว ที่ทำได้จริงในทุกวันของเรานี่แหละค่ะ บทความนี้จะชวนคุณมาสำรวจความกลัวนั้นไปพร้อมกัน และค่อยๆ ทยอยสร้างเสบียงทางใจ เพื่อให้อนาคตการอยู่คนเดียว ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ได้เป็นตัวเราอย่างเต็มที่ค่ะ หนึ่ง. ยอมรับความจริง และความไม่เที่ยง หลักอนิจจัง ความกลัวการอยู่คนเดียวมักมีสาเหตุหลักมาจาก การไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เราอยากให้ทุกอย่างคงที่ อยากให้ลูกอยู่ข้างๆ อยากให้คู่ชีวิตอยู่ตลอดไป แต่ในความเป็นจริงของโลก ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนเลยค่ะ เปลี่ยนความสูญเสียให้เป็นความอิสระ หลักธรรมที่ช่วยเราได้ในข้อนี้คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยง แต่เราไม่จำเป็นต้องท่องจำคำบาลีค่ะ แค่ให้เราตระหนักรู้ว่า ลูกมีชีวิตของเขา การที่ลูกแยกบ้านไป ไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่คือความสำเร็จของการเลี้ยงดู ที่ลูกสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง หน้าที่ของเราคือส่งเสริมและปล่อยให้ชีวิตเขาเป็นไปตามธรรมชาติ นี่คืออุเบกขาฉบับความสัมพันธ์ลูก ความสัมพันธ์ทุกอย่างมีวันจบ ไม่ว่าจะเป็นการจากกันเพราะความตาย หรือการแยกทางกัน ทุกความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป การยึดมั่นว่าเขาต้องอยู่กับฉันตลอดไป นี่แหละค่ะ คือต้นตอของความทุกข์ที่ใหญ่ที่สุด เราไม่ได้อยู่คนเดียวทันที เรามีเวลาเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ ลองมองว่าการอยู่คนเดียวที่กำลังจะมาถึง ไม่ใช่การถูกทิ้ง แต่คือโอกาสทองที่คุณจะมีเวลาทำสิ่งที่รักอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องรอความเห็นชอบจากใคร นี่คือเวลาที่เราจะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ที่สุด การฝึกง่ายๆ เวลาคุณรู้สึกเหงา หรือคิดถึงอดีตที่เคยมีคนอยู่เต็มบ้าน ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า นี่คือความจริงใหม่ที่ต้องยอมรับ การยอมรับความจริงอย่างมีสติ คือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวางที่ดีที่สุดค่ะ สร้างเพื่อนแท้ที่ไม่มีวันจากไป หลักกัลยาณมิตร plus สติ ความกลัวหลักของการอยู่คนเดียว คือความเหงาและความโดดเดี่ยวทางอารมณ์ เรากลัวว่าวันหนึ่งจะไม่มีใครคุยด้วย ไม่มีใครปรึกษา ไม่มีใครดูแล หลักธรรมบอกว่าให้เรามองหากัลยาณมิตร เพื่อนที่ดี แต่วันนี้เราจะชวนมาสร้างเพื่อนที่ดีสองประเภทที่ไม่มีวันทอดทิ้งเราไปไหนค่ะ เพื่อนคนที่หนึ่งสติและความรู้ตัว Friend of Mind เพื่อนที่ดีที่สุดที่เราควรสร้างตั้งแต่วัย สี่สิบ plus คือสติของเราเองค่ะ สติคือความรู้ตัวอยู่เสมอว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ เปลี่ยนความว่างเปล่าให้มีสติ เวลาที่เราอยู่คนเดียว สมองจะเริ่มฟุ้งซ่าน คิดถึงอดีตที่เศร้า คิดถึงอนาคตที่น่ากลัว นี่คือความเหงาทางความคิด ให้เราดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ด้วยอานาปานสติ การกำหนดรู้ลมหายใจ ไม่ต้องนั่งสมาธิแบบเคร่งครัด แค่หายใจเข้าลึกๆ รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าหายใจออก เมื่อใจจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ความคิดฟุ้งซ่านก็จะหยุดลงชั่วขณะ ฝึกอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข เริ่มต้นทำกิจกรรมง่ายๆ ที่ต้องอยู่คนเดียวอย่างมีสติ เช่น การทำอาหารคลีนคลีน การจัดดอกไม้ การทำงานฝีมือ หรือการอ่านหนังสืออย่างตั้งใจ การมีสติจดจ่อจะทำให้เราเห็นคุณค่าของเวลาที่อยู่คนเดียว และค้นพบว่าการได้ทำอะไรคนเดียวก็มีความสุขได้จริงๆ เพื่อนคนที่สอง บุญกุศลและการให้ Friend of Action ธรรมะบอกว่าการสร้างบุญหรือการทำความดี จะนำมาซึ่งความอิ่มใจและความผูกพันกับชุมชน ใช้หลักจาคะ การให้เสียสละ การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราต้องตัดขาดจากโลก ลองมองโอกาสให้ออกไปค่ะ เช่น เป็นอาสาสมัครในวัด โรงพยาบาล หรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ การได้ช่วยเหลือคนอื่น จะทำให้เราลืมความเหงาของตัวเอง และสร้างมิตรภาพใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นจากความดี สร้างเครือข่ายความดี การมีเพื่อนใหม่จากการไปวัด การเข้ากลุ่มปฏิบัติธรรม หรือการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม ไม่ใช่แค่การมีคนคุย แต่เป็นการสร้างกัลยาณมิตรที่พร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามที่เราต้องการ เพราะเราได้สร้างเหตุแห่งการเกื้อกูลไว้แล้ว สาม. จัดการความกังวลเรื่องสุขภาพและความเจ็บป่วย หลักอภิณหปัจจเวกขณ์ ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของการอยู่คนเดียวคือ กลัวป่วยหนักแล้วไม่มีใครรู้ หรือกลัวตายคนเดียว ธรรมะไม่ได้สอนให้เราไม่กลัว แต่สอนให้เราเผชิญหน้ากับความจริงอย่างมีปัญญา เตรียมใจด้วยความจริง ห้า ข้อ หลักอภิณหปัจจเวกขณ์คือการพิจารณาความจริง ห้า ข้อที่ต้องเกิดขึ้นกับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องพิจารณาแบบธรรมะจ๋าๆ แต่ให้นำมาปรับใช้ในการเตรียมตัวค่ะ หนึ่ง. เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยอมรับว่าร่างกายจะทรุดโทรมลง เตรียมตัวดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ ลงทุนในประกันสุขภาพ หาความรู้เรื่องโรคประจำตัวของผู้สูงอายุ ทำสภาพบ้านให้ปลอดภัยต่อการล้ม สอง. เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา ยอมรับว่าโรคภัยไข้เจ็บต้องมาเยือน เตรียมตัว จัดเตรียมเงินสำรองฉุกเฉิน และสร้างระบบเพื่อนบ้าน เพื่อนสนิท ที่จะสามารถติดต่อและเข้ามาดูแลเราได้ทันที เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ไม่ใช่แค่ลูกหลาน สาม. เรามีความตายเป็นธรรมดา ยอมรับว่าชีวิตนี้มีวันสิ้นสุด เตรียมตัว จัดทำพินัยกรรม หรือเขียนพินัยกรรมชีวิต Living Will ระบุความต้องการในการรักษาพยาบาลยามหมดสติ เพื่อให้เราตายอย่างสงบตามที่เราต้องการ สี่. เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ยอมรับว่าเราจะไม่ได้อยู่กับสิ่งที่เราสร้างมาเสมอไป เตรียมตัวเริ่มลดการยึดติดกับวัตถุสิ่งของ หรือแม้กระทั่งทรัพย์สินที่มีค่า เริ่มจัดระเบียบและแบ่งปันสิ่งของให้กับคนที่รักตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้ใจเราเบาสบาย ห้า. เรามีกรรมเป็นของตนเอง ยอมรับว่าชีวิตของเราขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเอง เตรียมตัว โฟกัสกับการสร้างกรรมดีใหม่ คือการทำความดี สร้างบุญกุศล และทำจิตใจให้ผ่องใสในทุกวัน เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวและเป็นพลังงานที่ดีในการอยู่คนเดียว การฝึกง่ายๆ จัดมุมสงบในบ้านสำหรับนั่งทบทวนตัวเองเงียบๆ วันละ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อพิจารณาความจริง ห้า ข้อนี้อย่างเบาสบาย การเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างมีสติ จะช่วยลดอำนาจของความกลัวลงได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ
สี่. เปลี่ยนความเหงาเป็นความสงบ เมื่อเราเคลียร์เรื่องการยอมรับความจริง และเตรียมพร้อมเรื่องการดูแลตัวเองแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการเปลี่ยนกรอบความคิดต่อการอยู่คนเดียว สันโดษไม่ใช่การตัดขาด แต่คือการพอดี
คำว่าสันโดษในทางธรรมะไม่ได้แปลว่าต้องตัดขาดจากสังคม แต่หมายถึงความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมี ซึ่งในบริบทของการอยู่คนเดียว คือการพอใจกับเวลาและพื้นที่เรามี พอใจในเวลายถาลาภสันโดษ ยินดีกับเวลาว่างที่ได้มา การอยู่คนเดียวทำให้เรามีอิสระในการใช้เวลาได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องตามใจใคร นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้เติมเต็มความฝันที่เคยถูกเก็บไว้ เช่น เรียนภาษา วาดรูป เล่นดนตรี หรือเดินทางคนเดียว การมีเป้าหมายชีวิตส่วนตัวที่ทำคนเดียวได้ จะช่วยลดความเหงาได้มากค่ะ พอใจในพื้นที่ยถาสารุปสันโดษ ยินดีกับพื้นที่ในบ้านของเราที่ไม่ต้องถูกรบกวน จัดบ้านให้เป็นวิหารใจที่สงบ เป็นพื้นที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย และเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์การจัดบ้านใหม่ให้น่าอยู่สำหรับตัวเราคนเดียว คือการลงทุนเพื่อความสุขในวัยชราที่ดีที่สุด สรุปง่ายๆ การอยู่คนเดียวในวัยชราจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป หากเราเปลี่ยนจากการรอคอยให้คนอื่นมาดูแล หรือการเรียกร้องความรักจากภายนอก ให้กลายเป็นการสร้างความอิ่มเอมใจ และความสงบได้ด้วยตัวเราเอง ธรรมะไม่ได้ห้ามเรามีความรักความผูกพัน แต่สอนให้เรารักและผูกพันอย่างไม่ยึดติด ไม่ว่าวันข้างหน้าจะมีใครอยู่กับเราหรือไม่ก็ตาม เราจะสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุข เบาสบาย และเป็นอิสระได้อย่างแท้จริงค่ะ อย่าลืมนะคะ วัย สี่สิบ plus คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเตรียมใจและเตรียมชีวิตสำหรับการอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ เรามีเวลาพอที่จะสร้างปราสาทใจที่มั่นคงให้กับตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ